MG MAXUS 9 EMPV ตู้ไฟฟ้าคันแรกหลาย ๆ คนเนี่ยอยากรู้ว่าการนั่งโดยสารเป็นยังไงแต่เรื่องช่วงล่างเรื่องความสบายของเบาะโคตรสบาย ตัว captain seat ตรงเนี้ยคุณเปิดออกมา สามารถทำงานได้ ส่วนการนั่งโดยสารถ้ามองในมุมผมผมมองว่า 2699 ถ้าเกิดคุณอยากได้รถไฟฟ้า และเป็นรถตู้การเดินทางเนี่ยถูกกว่าอยู่แล้วต่อกิโลเนาะแล้วก็ช่วงล่างใช้ได้เนี่ยนั่งผมไม่มึนหัวเลยจอ touch screen ตรงนี้เนี่ย unlock ออกมาคุณดูสังเกตดีๆ มันจะเป็นกล้องแบบเนี้ยจะไม่สามารถปรับกระจกได้นะทาง MG ก็บอกว่ามันเป็นความส่วนตัวสำหรับไม่ชอบแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นรถอันเริ่มต้นการใช้รถไฟฟ้ารูปแบบ MPV ที่ดีราคาไม่แรงมาก ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมตอนนี้ผมอยู่บน MG MAXUS 9 EMPV และการเรียกอย่างนี้ในการรถตู้ไฟฟ้าคันแรกที่ทำตลาดในบ้านเรานะครับ และเขาก็คือแบรนด์ MG นั่นเองหลายๆคนเนี่ยอยากรู้ว่าการนั่งโดยสารเป็นยังไง ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวกันไปแล้วที่งานมอเตอร์โชว์ใช่ไหมแต่เรายังไม่ได้เจอคันจริง ๆ แบบกำลังเคลื่อนไหวหรือลองขับใช่ไหม ครั้งนี้ผมมาทริป MG EV Family นะครับ ก็จะมีทั้ง MG 4 MG ZS EV นะครับ MG ES หรือว่าจะเป็น Maxus 9 นะ ซึ่งเราจะได้ลองขับทั้ง 2 รุ่นก็คือตัว ES แล้วก็ Maxus 9 นะครับ อยากดูการขับขี่ว่าเป็นอย่างไรย้อนกลับไปดูได้ แต่คลิปนี้เนี่ย ผมจะพามาลองนั่งดูซิว่าเบาะโดยสารแถว 2 ในตัว MAXUS 9 ตัวท็อปเนี่ย MAXUS 9 จะมีการทำตลาดด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้นกับตัวท็อป ตัวเริ่มต้นเนี่ยเบาะจะไม่ใช่แบบนี้ จะเป็น captain seat ปกตินะครับ แต่พอเป็นตัวท็อปเนี่ย มันจะเพิ่มเติมเนี่ยฟังก์ชันการพับการอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมมาเยอะกว่าเดิม แล้วก็เรื่องการบุที่มันดูหรูหราดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับ แต่เรื่องมอเตอร์เรื่องแบตเรื่องอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาลองดูซิว่ามันนั่งสบายจริงหรือเปล่าเหมาะกับการเป็นผู้บริหารจริงหรือเปล่านะครับในราคาค่าตัว 2699 วันนี้ผมมองว่าน่าสนใจในการเป็นรถ MPV รถไฟฟ้าล้วน 100% คันนี้ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ L'OR Essenso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุด หาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'OR Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'OR Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนที่ SIA
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย premium metallized ceramic เย็นกว่าด้วย IR Nano Technology กัน IR สูงสุดถึง 99%เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับ เราไปดูรีวิวการทดลองนั่งด้านหลังนะครับ MG MAXUS 9 ราคาค่าตัว 2,699,000 บาทคันนี้กันเลยครับ โอเคนี่ผู้ชมนะครับ นี่เราเปิดตัวกันแบบนี้เลย เพราะว่าผมนั่งอยู่เบาะโดยสารแถว 2 ซึ่งมันเป็น ไฮไลท์ของความเป็น MAXUS 9 แล้วก็เป็นตัว V เลย นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าการทำตลาดของเขามี 2 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้นคือตัว X ตัว X เนี่ย 2499 ตัว V ตัวท็อปเนี่ยนะฮะ 2699 ราคาต่างกัน 200,000 ก็จะเรื่องของความหรูหรา ความบุ แล้วก็ตัวเบาะนั่งการปรับไฟฟ้าที่มันละเอียดกว่านะฮะ ส่วนเรื่องมอเตอร์ ส่วนเรื่องแบตเหมือนกันหมด คันนี้เนี่ยมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อคู่หน้านะครับ 245 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะครับ MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link disc brake 4ล้อ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย 90 กิโลวัตต์อาวส์นะครับ ชาร์จเต็มๆเนี่ยเคลมมาว่าวิ่งได้ 435 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มครั้งหนึ่ง ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า WLTP เนี่ย 435 เนี่ยใช้งานจริงๆ มันไม่ถึงอยู่แล้ว มัน 300 กว่าๆนะครับ แล้วก็เรื่องการชาร์จคันนี้รองรับสูงสุด DC นะ 120 กิโลวัตต์นะ ถ้าเป็น AC สูงสุดคือ 11 กิโลวัตต์ โดยการชาร์จเนี่ยถ้าเกิดรับ 120 เต็มๆนะ เขาเคลมมา 30%จนถึง 80%เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับ โอเค ในส่วนของ part การขับขี่เราย้อนกลับไปดูได้ แต่ part การนั่งเนี่ยสะดวกสบายขนาดไหนเราลองให้ดูกันนะครับเบื้องต้นตอนนี้เรานั่งใน position ของเบาะแถว 2 นะครับ ซึ่งเบาะแถว 2 เนี่ยก็จะแบ่งเป็นแบบ2 seat แบบนี้ เป็น captain seat แล้วก็จะมีความเป็นพรีเมียมเป็น VIP นะครับเบาะแถว 2 จะสูงกว่าเบาะแถวหน้าชัดเจนเขาจะเป็นแบบ theater seat คือเบาะ 2 สูงกว่าเบาะแถวหน้าจะเตี้ยลงมาหน่อยเพื่อให้ทัศนวิสัยเนี่ยมันไม่ได้จมไม่ได้อึดอัดจนเกินไป เพราะฉะนั้นนั่งคันนี้สบายแน่นอนนะครับแล้วก็มุมมองจากเบาะโดยสารแถว 2 ก็จะประมาณนี้ มีอะไรให้บ้างอย่างแรกเลยนะครับ ความเป็นตัว V ตัวแพงเนี่ย บริเวณหลังคาตรงนี้จะบุนุ่ม บุนุ่มเป็นหนังแบบหนังสักหลาดเป็น Alcantara เท่ๆซึ่งถ้าเกิดเป็นตัว X ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบบผ้าสีขาวปกตินะครับเป็นผ้าสีเบจสีขาวปกติ ช่องแอร์มีมาให้ไฟส่องสว่างเป็นสีแบบนี้ แล้วก็ ambient light มีมาให้ 64 เฉดสีนะครับ ส่วนการปรับแอร์เนี่ยปรับจากตรงนี้ก็ได้นะเป็นอัตโนมัติมีการเปิดซันรูฟอะไรต่างๆได้ทั้งหมด รวมไปถึงถ้าเกิดไม่จุใจไม่ถนัดในการเอื้อม จอ touch screen ตรงนี้ เนี่ย unlock ออกมา ปรับเรื่องการนั่งของเบาะการเอนเนี่ยเป็นไฟฟ้าเนี่ยคุณดูเนี่ยปรับเอน ปรับขึ้นนะครับ ปรับเรื่องแอร์นะฮะเรื่องของการนวดต่างๆ ได้ทั้งหมด ซึ่งอันเนี้ยเฮ้ยมันโอเคนะ เนี่ยทำอะไรได้บ้างเนี่ย นะครับ Link Edge ตรงเนี้ยก็คือเรื่องของการปรับ Sleep Comfort นะฮะเรื่องของ AC Control Vehicle Control ได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่คนซื้อรถคันนี้นะครับคนขับเนี่ยจะเป็นผู้ช่วยผู้ขับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาขับเนี่ยคุณสามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้ ปรับเรื่องของการแสดงผลต่างๆ ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดขับเร็วเกินไปที่หน้าจอตรงนี้แสดงให้เห็นด้วยว่าคนขับรถของเรานะครับขับเกิน limit แล้วนะส่วนประตูสไลด์ไฟฟ้ามีมาให้การบุ วัสดุนุ่มอย่างดีมี ambient light ตรงนี้จะเป็นหนังนะฮะตรงนี้เป็นมือจับเปิดก็สไลด์ไฟฟ้า เปิดตรงนี้ก็ได้ มือจับตรงนี้ก็มี มือจับหลังตรงนี้ก็มี นะฮะตรงนี้ก็มีส่วนตรงนี้เปิดออกมามีช่องไฟนะเสียบปลั๊กไฟบ้านได้ ส่วนพื้นเนี่ยก็จะเป็นแฟลตแบบนี้ และที่สำคัญความเป็นพรีเมียมนะฮะตัว captain seat ตรงเนี้ยคุณเปิดออกมา นี่ สามารถทำงานได้ มีโต๊ะออกมาให้ ซึ่งถ้าเป็นตัว X ตัวเริ่มต้นไม่มีนะ นี่มีให้เอามาให้อย่างนี้นี่ พับเก็บ หรูหราพรีเมียม นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับนอนได้ ส่วนการนั่งโดยสารถ้ามองในมุมผมมองว่าคันนี้ เน้นความนุ่ม เน้นความแบบอาจจะโยนโยนนิดนึงในแง่ของการขับขี่ แต่พอมานั่งเนี่ยผมว่าสบายใช้ได้เลย แล้วก็นี่คือมุมมองจากการนั่ง นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ มีความโปร่งตา มีอะไรต่างๆนานา ซึ่งผมมองว่า 2699 ถ้าเกิดคุณอยากได้รถไฟฟ้า และเป็นรถตู้มันมีตัวเลือกเดียวมันไม่มีทางเลือกเลย หรือถ้าเกิดคุณมีงบเยอะกว่านี้ถ้าพูดตรงๆนะครับ Alphard นะครับก็อาจจะดูหรูกว่านี้นะแต่แค่นี้มันคือรถไฟฟ้าไม่มีทางเลือกอื่น แล้วก็ถ้ามองในกลุ่มรถตู้รถ MPV ก็จะมีคู่แข่งเป็น Staria เป็น Kia Carnival ซึ่งราคาพอๆกัน แต่อันนั้นเขาจะเป็นเครื่องดีเซล นะครับแต่ Staria นะครับรุ่นใหม่เนี่ยหลังคาจะโปร่งกว่านี้ หลังคาสูงๆ กระจกใหญ่ๆ นั่งสบายเหมือนกันแต่เบาะไม่พรีเมียมเท่านี้นะครับส่วน Kia Carnival เนี่ยคุณก็จะได้เบาะที่เป็นแบบ 4 แถวที่มันยาวมากๆ แล้วก็เครื่องดีเซล 2.2 Smart Stream เขาเนี่ยก็เร่งเร้าใจแล้วที่สำคัญเลยคืออาจจะไม่ได้มีความลำบากในการหาที่ชาร์จ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีข้อจำกัดว่าเฮ้ยไม่ต้องหาที่ชาร์จ ที่บ้านมีที่ชาร์จ แล้วก็ไม่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆเลยอะไรเงี้ยใช้ในการ passenger นะในเมืองเป็นหลักจะเป็นรถผู้บริหารรถครอบครัวที่เราสามารถวางแผนการเดินทางได้อยู่แล้วเนี่ยผมว่าโอเคมากนะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าเนาะการเดินทางเนี่ยถูกกว่าอยู่แล้วต่อกิโลเนาะแล้วก็ช่วงล่างใช้ได้เนี่ยนั่งผมไม่มึนหัวเลยนะ ที่สำคัญโปร่งใช้ได้แล้วผมมองว่ามันเป็น MG ที่หรูระดับหนึ่งเลย ในราคาเท่านี้จับต้องได้ไม่ยากด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยสรุปรวมความ ถ้าเกิดคุณมีที่ชาร์จเพียงพอ คุณไม่ต้องวางแผนมากมายนัก มันเป็นรถอันเริ่มต้นการใช้รถไฟฟ้ารูปแบบ MPV ที่ดีราคาไม่แรงมาก ระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆจัดเต็มมาก Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน Blind Spot Rear Cross Traffic Alert Lane Keeping ครบ แต่แค่ระบบต่างๆมันอาจจะตึกตักตึกตักนิดนึงมันอาจจะไม่ได้แบบ smooth จนแบบว่านั่งแล้วทำงานแบบไว้ใจได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบางจังหวะที่เราอาจจะต้องขับเอง เพราะว่า บางจังหวะที่ผมขับมาเนี่ยบางที lane keeping เปิดไฟเลี้ยวแล้วนะ มันยังดึงกลับก็มีอยู่ นะครับก็ลองดูแล้วกันวันนี้มาสั้นๆนะ เพราะว่า เส้นทางไม่ได้ยาวมากเราอยากมาลองให้ดูว่ามันนั่งโอเคไหมแต่เบื้องต้นเนี่ยเรื่องช่วงล่างเรื่องความสบายของเบาะโคตรสบายเลยแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็เรื่องของการวัสดุซับเสียงต่างๆเนี่ยขับ100กว่า นุ่มใช้ได้เลยเนี่ยคุณดูฝั่งนี้ดิ กระจกบางลมนะครับบานเบิ่มและเป็นประตูสไลด์ด้วย เพราะฉะนั้นน่าสนใจไม่น้อยเลย ใครจะซื้อไปเป็นรถผู้บริหารเนาะหรือถ้าเกิดบางคนยังไม่สะดวกก็ต้องพูดตรงๆว่าเครื่องสันดาปยังโอเคกว่า เพราะว่าบางทีไปต่างจังหวัดไกลๆ เสาชาร์จมันยังไม่พอ infrastructure ต่างๆ มันยังไม่พอใช่ไหมเราก็ต้องวางแผนเยอะนิดนึง แค่นั้นเองนะครับ ก็มาประมาณนี้นั่งโอเค เบาะสามารถนอนได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากได้เบาะอะไรเยอะขนาดนี้ ไม่ได้อยากได้บุหรูขนาดนี้ กูไปเอาตัว X ก็ได้ตัวเริ่มต้นถูกกว่านี้ 200,000 เบาะก็จะ walk through ง่ายกว่านี้นิดนึง แล้วก็กระจกหลังที่ คันเนี้ยมันจะเป็นกล้องแบบเนี้ย100%อันนี้ผมว่าเป็นข้อสังเกต คือถ้าเกิด คุณดูสังเกตดีๆ มันจะเป็นกล้องแบบเนี้ย มันจะไม่สามารถปรับกระจกได้นะ มันจะเป็นล็อกตายตัวแบบนี้ ซึ่งตัวเริ่มต้นจะไม่ใช่กล้อง จะเป็นกระจกปกติ ผมไม่ชอบแบบนี้ เพราะว่าดูมากๆแล้วเวียนหัว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เราไม่สามารถมองคนในรถได้นะทาง MG ก็บอกว่ามันเป็นความส่วนตัวสำหรับคนที่ซื้อไปเพื่อเป็นรถผู้บริหาร คนขับรถเนี่ยจะได้มองผู้บริหารไม่ได้ แอบมองไม่ได้ว่างั้นเถอะ เพราะมันจะเป็นกล้องติดด้านหลังอย่างเดียวเลย นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ มาเร็วๆ นั่งสบายมากสไลด์ได้ แล้วก็เป็นปรับไฟฟ้ามีนวดมีสามารถปล่อยลม เย็นหรือว่าปล่อยฮีเตอร์ได้ทั้งหมดนะฮะประมาณนี้แล้วกันชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปกับ MG MAXUS 9 นะครับ รุ่น V ตัวท็อป 2,699,000 บาท ถ้าไม่อยากได้ออปชั่นเยอะขนาดนี้ไปตัว X ก็ได้ 2,499,000 บาท น่าสนใจมาก ๆ ไปลองขับไปลองจองกันดูตอนนี้ยอดจองถล่มทลายเลย เพราะว่าหลายคนชื่นชอบกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณด้วยที่รับชมมาโดยตลอดวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ